ที่มีการยื่นไปเนี่ย จะได้รับการแก้ไขอย่างเป็นจริงเป็นจังและเป็นรูปธรรม เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เรา พยายามที่จะทำกันในวันนี้คือการต่อสู้ทวงสิทธิ์ของพี่น้องเราทุกคน โดยเฉพาะของพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องบางกลอยนะครับ เราได้มีการยื่น นะครับทวงถามทวงสิทธิ์ ซึ่ง อยู่ที่ขั้นตอนที่นายกรัฐมนตรีต้องลงนาม แค่ลงนามเท่านั้นแหละครับ ในการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ที่เป็นอิสระ อย่างที่ทราบกันครับชุดเดิมที่มีรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาไม่ได้แก้ปัญหาเลยแต่เป็นการสร้างปัญหาและก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่าง คนชาติพันธุ์ทั้งหมดทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงรับไม่ได้กับคณะกรรมการชุดเก่า วันนี้จึงมีการมาเพื่อทวงสิทธิ์ให้นายกรัฐมนตรีเซ็นลงนามแต่งตั้งคณะกรรมการอิสระชุดใหม่ และรวมถึง ลงนามในเรื่องของพรบชาติพันธุ์ด้วย และมีอีกหลายๆข้อของพี่น้องพีมูฟที่ยังไม่ได้รับคำตอบที่เป็นรูปธรรมชัดเจนครับ ผมคิดว่าสิ่งที่สื่อมวลชนเห็นตอนที่เราจะได้เข้าไปเนี่ยทุกท่านเห็นแล้ว ว่าเราโดนกระทำอย่างไรบ้าง เราถูกเจ้าหน้าที่ ทำร้ายร่างกายเพียงแค่จะเข้าไปให้ นายกรัฐมนตรีเซ็นลงนามทวงสิทธิ์ที่เราต้องการที่จะได้ทวงสิทธิ์ของเราที่เราได้ พี่น้องชาติพันธุ์ทุกคนก็มากันตรงนี้นะครับ นี่คือกระบวนการต่อสู้ของประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมนี่คือการหลอมรวมของทุกๆประเด็นปัญหาที่ถูกสะสมมาอย่างยาวนานและรัฐบาลไม่เคยคิดที่จะแก้ไขปัญหากันอย่างจริงจังครับ วันนี้เนี่ยเราได้เข้าไปแล้วก็มีการเจรจาพูดคุยกันเดี๋ยวข้างในเป็นอย่างไรรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวก๊อฟนะครับจะเป็นคนชี้แจงครับเดี๋ยวขอเชิญก๊อฟครับ
ก็ที่ผ่านมานะครับผมในนามภาคีเซฟบางกลอยแล้วก็ก่อนหน้านั้นผมเป็นคณะทำงานแก้ไขปัญหาของชุมชนกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยที่แต่งตั้งอยู่ภายใต้อนุกรรมการแก้ไขปัญหาของพีมูฟในกรณีที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย หนึ่งคือเรื่องที่เราต้องยืนยันว่าทำไมวันนี้พวกเราถึงต้องกลับมาเคลื่อนไหวแล้วก็จำเป็นที่จะได้คำตอบที่ชัดเจนในวันนี้เท่านั้นเพราะว่าเมื่อวานมีพี่น้องบางกลอยของเราสองคนถูกดำเนินคดีครับ
พี่พี่เท้ามันเอมแล้วนะ
พี่น้องบางกลอยของเราสองคนนะครับที่กลับขึ้นไปทำกินที่บางกลอยบนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ถูกแจ้งความเพิ่มแล้วก็ดำเนินคดีสองคนซึ่งน้องทั้งสองคนนั้นเป็นเยาวชนนะครับที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในข้อหาบุกรุกพื้นที่อุทยานก็คือข้อหาเดียวกับผู้ใหญ่นะครับยี่สิบแปดคนที่ถูกดำเนินคดีไปเมื่อปีที่แล้วตอนนี้นะครับตำรวจกำลังจะส่งเรื่องไปที่พนักงานอัยการฉะนั้นนี่คือความจำเป็นเร่งด่วนที่ทำไมเราถึงจะต้องผลักดันให้มีคณะกรรมการอิสระให้ได้เพราะเรื่องคดีความของพี่น้องไม่สามารถรอได้นะครับ ส่วนที่สองคือผมคิดว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาไม่เคยมีความจริงใจในการแก้ไขปัญหารวมทั้งไม่ได้มีความเข้าใจอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งบทบาทของพี่น้องชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองที่ได้ร่วมกันช่วยกันดูแลแล้วก็ปกปักรักษาพื้นที่ตรงนั้นจนมันกลายเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่กว่าหนึ่งล้านไร่ที่ให้พวกเขาเนี่ยสามารถประกาศทับเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้จนถึงตอนนี้มันเป็นมรดกโลกแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพี่น้องในพื้นที่นอกจากจะต้องถูกดำเนินคดีแล้วพวกเขาต้องเผชิญกับความยากลำบากนะครับความการที่เขาไม่สามารถเข้าถึงสวัสดิการขั้นพื้นฐานเขาไม่ได้มีข้าวกินแบบพวกเรานะครับจะต้องดำเนินชีวิตด้วยการรับของบริจาคตลอดเวลานั่นคือสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้นะครับที่จะมีการแต่งตั้งให้นายวราวุฒิศิลปะอาชาได้ขึ้นมาเป็นคณะประธานคณะกรรมการชุดเก่าซึ่งคณะกรรมการชุดนั้นเนี่ยตอนนี้ร้อยเอกธรรมนัสนะครับก็ได้พ้นจากตำแหน่งแล้วแต่ว่าก็ได้มีการลงนามเพื่อแต่งตั้งนายวราวุฒิขึ้นมาเป็นประธานซึ่งเรายืนยันตามหลักการในวันนี้เป็นเรื่องแรกคือเราขอให้ยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนั้นเนื่องจากมีนายวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นประธานรวมทั้งมีสัดส่วนของหน่วยงานที่เป็นคู่ขัดแย้งกับชาวบ้านแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ต่อการแก้ไขปัญหานั่นก็คือกรมอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้และก็หน่วยงานความมั่นคงต่างๆก็คือกรมนซึ่งมีแต่จะสร้างความขัดแย้งในการประชุมคณะกรรมการและก็อนุกรรมการต่างๆส่วนที่สองวันนี้นะครับพวกเรามาเพื่อที่จะเรียกร้องและทวงสิทธิ์จริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับคือการที่พวกเราจำเป็นที่ต้องบุกเข้ามาในพื้นที่ที่มีลวดหนามแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายนะครับกว่าที่จะเข้าไปได้พวกเราจะต้องดันเข้าไปเพียงแค่เพื่อที่จะไปพูดคุยกับคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจวันนี้นะครับพวกเราก็สิ่งที่ได้มานะครับคือการที่พวกเราเนี่ยได้ไปพูดคุยนะครับกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะปรับตัวร่างคำสั่งนะครับสำนักนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการอิสระชุดใหม่โดยที่สัดส่วนของพวกเรานะครับยังคงเดิมเหมือนที่เรายื่นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็มีคุณอนุชานาคาสายนะครับก็ยืนยันว่าเขาจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาแล้วก็ยืนยันที่จะมาเป็นประธานในคณะกรรมการอิสระในชุดนี้เองส่วนที่สองคืออำนาจหน้าที่นะครับในคณะกรรมการชุดนี้นะครับก็มีทั้งอำนาจหน้าที่ในการศึกษานะครับตรวจสอบแล้วก็มีอำนาจในการที่จะเสนอนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหานะครับรวมทั้งติดตามการแก้ไขปัญหาของคณะกรรมการแล้วก็สามารถแต่งตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาได้ซึ่งเราคิดว่าหลังจากนี้นะครับพวกเราก็ยังคงจะติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็หลังจากนี้เมื่อท่านอนุชานาคาสายลงมานะครับเราจะมีการพูดคุยกับท่านให้มีการเร่งรัดนะครับลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้รวมทั้งให้เร่งรัดในการประชุมภายในเจ็ดวันหลังจากนี้ซึ่งพวกเราภาคีเซฟบางกลอยยืนยันว่าเราจะยังคงอยู่ที่นี่และจะยังไม่กลับครับจนกว่าพวกเราจะสามารถ ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะครับทั้งตัวหนังสือตัวนี้ซึ่งตอนนี้การที่เราได้รับคำตอบแล้วก็คือว่าก่อนหน้านั้นที่เราประชุมกันนะครับท่านอนุชาเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลยว่ามีหนังสือตัวนี้นะครับที่เราเคยยื่นไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ธันวาคมซึ่งเราเนี่ยยื่นผ่านมือท่านเองนะครับเรายื่นผ่านมือท่านเองแต่ว่าท่านบอกว่าท่านไม่เคยรู้เลยแต่ว่าครั้งนี้ท่านจะปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านไม่รู้เรื่องนี้แล้วแล้วก็ท่านก็ยืนยันแล้วว่าท่านมีความจริงใจฉะนั้นหลังจากนี้ผมอยากให้พวกเรานะครับช่วยกันติดตามนะครับการออกมาแถลงของนายอนุชานาคาสายอย่างใกล้ชิดรวมทั้งเรายังยืนยันคำเดิมครับว่าเราจะต้องเห็นลายเซ็นของนายกรัฐมนตรีก่อนที่เราจะกลับเท่านั้นถ้าไม่ได้พวกเรารวมทั้งพี่น้องบางกลอยก็จะไม่กลับแล้วก็จะมีการยกระดับการเคลื่อนไหวแบบวันนี้แน่นอนครับ
ประเมินภาพรวมยังไงคะว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อ คำผลของวันนี้ที่ออกมาเนี่ยค่ะ
คือที่ผ่านมานะครับตลอดสองสัปดาห์ที่เรามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบมกราคมเราคิดว่าไม่มีหน่วยงานไหนนะครับหรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆเนี่ยสามารถเข้ามา รับเรื่องนะครับรวมทั้งให้หลักประกันกับพี่น้องได้คือเราก็จะเห็นจากการที่ช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะเรียกร้องให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ดำเนิน ดำเนินการมีอำนาจหน้าที่ในการเป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาของ พีมูฟ ซึ่งช่วงแรกเนี่ยเราพยายามที่จะให้ประเด็นของพี่น้องบางกลอยเนี่ยเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องสิบห้าข้อแล้วแต่ว่าด้วยความที่มันเกิดสถานการณ์เร่งด่วนขึ้นรวมทั้งท่าทีตอบรับเนี่ยไม่ว่าจะประชุมครั้งไหนจะกับรัฐบาลเนี่ยครับก็ไม่เคยมีท่าทีที่ชัดเจนเลยฉะนั้นวันนี้วันนี้เป็นหมุดหมายที่ชัดเจนที่สุดครับว่าการที่พี่น้องบางกลอยลุกขึ้นมาสู้การที่พี่น้องชาติพันธุ์ที่นี่ลุกขึ้นมาสู้ทำให้เราได้ความชัดเจนบางอย่างที่มันจะเป็น หนทางนะครับในการที่ดำเนินงานแล้วก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องต่อไปซึ่งเราก็ยืนยันว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมีการกำหนดนะครับเงื่อนเวลาในการดำเนินการเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าพี่น้องเนี่ยต้องทนกับสัญญาลมๆแล้งๆมาปีกว่าแล้วฉะนั้นครั้งนี้เราจะไม่ยอมแน่นอนครับ
เย็นนี้หรือพรุ่งนี้จะมีการยกระดับขยับพื้นที่การชุมนุมมากขึ้นไหมคะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวช่วงสี่โมงเนี่ยตามกำหนดการช่วงสี่โมงเดี๋ยวรัฐมนตรีท่านอนุชานะครับจะมาชี้แจงและจะมาพูดคุยก็คือ เดี๋ยวเราขอฟังความชัดเจนจากรัฐมนตรีอนุชานะครับหลังจากที่เขามามาวันนี้นะครับสี่โมงเขายืนยันว่าจะมาแล้วเดี๋ยวเราขอฟังความชัดเจนจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเมื่อเราได้ฟังคำชี้แจงจากรัฐมนตรีชัดเจนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะยกระดับยังไงกันต่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีหนึ่ง
อย่างที่บอกอะค่ะเรื่องของที่เรื่องของบางกลอยเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต่อสู้กันวันนี้เท่านั้นเนี่ยแต่มันยังไม่มีความคืบหน้าตั้งคณะกรรมการมาแล้วหลายครั้งสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่มั่นใจได้ว่าการตั้งนายอนุชานาคาสายซึ่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ยจะมีการแก้ไขปัญหาให้กลุ่มบางกลอยจริงๆเนี่ยคืออะไร
หนึ่งคือเราคิดว่าท่านไม่ใช่หน่วยงานที่เป็นคู่ขัดแย้งซึ่งต่างจากการที่มี นายวราวุฒิศิลปะอาชาเป็นประธานในส่วนที่สองเนี่ยผมคิดว่าส่วนที่มีความสำคัญคือกลไกข้างในไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลขานุการหรือว่ากรรมการภาคส่วนอื่นๆซึ่งถ้าเราไปดูรายชื่อคณะกรรมการในชุดนั้นเนี่ยครับที่มีร้อยเอกธรรมนัสเป็นประธานเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแต่ปลัดกระทรวงไม่ว่าจะเป็นปลัดกระทรวงพมปลัดกระทรวงทรัพย์นะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งทั้งหมดเนี่ยถ้าเราทำงานกันจริงๆเนี่ยพวกเราก็รู้กันอยู่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีอคติต่อพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์รวมทั้งสัดส่วนของคนที่เป็นคู่ขัดแย้งจริงก็คือกรมอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้และก็หน่วยงานความมั่นคงคือชุดนี้นะครับเป็นชุดที่ นายอนุชาเนี่ยเป็นประธานแล้วก็ท่านเนี่ยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งอะไรกับพี่น้องส่วนที่สองก็คือสัดส่วนข้างในเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยเราก็คงยังยืนยันที่จะส่งผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการนะครับที่มีความเข้าใจนะครับต่อเรื่องของการดำรงชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์รวมทั้งเรื่องคนอยู่กับป่าซึ่งเราก็คิดว่าถ้าสัดส่วนเป็นอย่างนี้จะอาจจะมีประโยชน์ในการที่จะมีการตั้งคณะคณะอนุกรรมการต่อไปครับแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขปัญหาในที่สุด
เงื่อนเวลาที่ต้องมีการลงนามเนี่ยค่ะของนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะขีดเส้นให้ถึงวันไหนอะ
เราจะขีดเส้นเจ็ดวันครับ คือเมื่อกี้เนี่ยเนื่องจากว่าท่านอนุชาเนี่ยไม่ได้มาพูดคุยเราเองฉะนั้นเราจะคุยกับท่านที่นี่เลยนะครับว่าภายในเจ็ดวันเนี่ยนอกจากจะต้องมีการลงนามแล้วจะต้องมีการประชุมนัดแรกเนื่องจากว่าที่เราบอกไปว่าคดีความของพี่น้องนี่รอไม่ได้แล้วฉะนั้นในช่วงระยะเวลาเจ็ดวันนี้ถ้ายังไม่มีความคืบหน้าพวกเราจะยกระดับการเคลื่อนไหวแน่นอนครับ
คำตอบชัดๆที่ต้องการคุยกับทางคุณอนุชาวันนี้คืออะไรที่เราต้องการคำตอบหน่อยค่ะมีกี่ข้อคะ
ที่ต้องการคุยใช่ไหมมีสองข้อหนึ่งคือเรื่องพรบ ชาติพันธุ์นะครับซึ่ง
ต้องการให้เขาตอบอะไรคะคำตอบที่คาดหวังอะค่ะ
ต้องการให้เขาตอบว่าเขาจะมีกระบวนการอย่างไรต่อเพื่อที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ลงนามนะครับในคำสั่งในคำรับรองตัวร่างกฎหมายดังกล่าวเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกรัฐสภาตีความว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องการเงินซึ่งจนถึงวันนี้ยังไม่ได้มีความชัดเจนเราก็เลยคิดว่าจะมาคุยกับท่านอนุชาที่นี่ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยที่เป็นเรื่องที่คุยกันมากอย่างในช่วงเมื่อกี้ครับก็คือเรื่องของคณะกรรมการแก้ไขปัญหาคณะกรรมการอิสระแก้ไขปัญหาของบางกลอยซึ่งอันนี้เราต้องการคำตอบว่าจะมีการลงนามแต่งตั้งภายในกี่วันแต่ว่าสิ่งที่เราได้แล้วแน่ๆตอนนี้คือร่างคำสั่งตัวนี้ที่รับรู้กันทั้งสองฝ่ายคือทั้งเราแล้วก็เขาทั้งสำนักทั้งสำนักนายกที่มีการทำร่วมกันแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วทั้งสองฝ่ายฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องการต่อไปคือการได้ลายเซ็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้รวมทั้งมีการประชุมนัดแรกนะครับเพื่อที่จะได้เร่งรัดแก้ไขปัญหาของพี่น้องให้เร็วที่สุดครับ
ลายเซ็นนายกนี่คือเจ็ด กี่วัน
ใช่ครับ
นับจากวันไหน
ภายตั้งแต่วันนี้ครับภายในเจ็ดวันจะต้องมีการประชุมนะครับคณะกรรมการอิสระชุดนี้ซึ่งหมายความว่าก่อนเจ็ดวันจะต้องมีการลงนามครับ
อันนี้มันก็เป็นคำสั่งตั้งแล้วแต่คือหมายถึง คำสั่งอ่าลายเซ็นนายกก็คือ
อันนี้เป็นตัวร่างที่เราปรับด้วยกันเมื่อกี้ครับ
อ๋อโอเค
ร่างแต่ยังไม่ลงนาม
ใช่ครับ
ใช่ครับ ครับก็ยังคือยังไงก็ยืนยันครับว่า ถ้าในเจ็ดวันยังไม่มีการลงนามของนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เปิดแล้วนะครับขอเชิญชวนทุกกลุ่มนะครับ ที่มีประเด็นปัญหาความเดือดร้อน หรือที่ คิดว่าจะต้องให้ให้รัฐบาลแก้ไขสามารถมาได้เลยครับถ้าเจ็ดวันนายกรัฐมนตรีไม่เซ็นลงนามผมคิดว่า เรื่องนี้จะเป็นปัญหา ของชาติพันธุ์ทุกท่านครับเพราะเรื่องบางกอยไม่ใช่แค่ของพี่น้องชาติพันธุ์บางกอยแต่เป็นปัญหาของพี่น้องชาติพันธุ์ทุกชนเผ่าครับแล้วก็จะไม่ใช่ประเด็นแค่นี้อีกต่อไปเพราะว่ารัฐมนตรีได้ปฏิเสธในการลงนามนะครับเพราะฉะนั้นเราให้เวลาแค่เจ็ดวันนะครับ
สุดท้ายถ้าเรื่องนี้ไม่เดินหน้าไม่ขยับต่อเกิดความเสียหายยังไงเกิดขึ้นต่อภาพรวม
คือผมคิดว่าคือวันนี้เนี่ยเรามีปัญหาที่เร่งด่วนมากนะครับโดยเฉพาะพี่น้องบางกอยนะครับ ถ้ารัฐมนตรีไม่เซ็นเนี่ยนั่นเป็นการปล่อยปละละเลยปัญหาครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนที่ดูอยู่ก็วันนี้ตอนเย็นก็คงจะมาร่วมกันเยอะหลายคนก็เดินทางมากันผมคิดว่าวันนี้เนี่ยทุกคนสังคมให้คำตอบแล้วว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้มีท่าทีที่จะจัดการเราจึงต้องมาเคลื่อนไหวเพื่อมาทวงสิทธิ์นะครับผมคิดว่าหลังจากนี้เจ็ดวันถ้าไม่ทำก็ลองดูครับ
หมายถึงว่ามันจะเกิดความเสียหายยังไงต่อประเด็นที่เรากำลังเรียกร้องกันอยู่ต่อภาพรวมประเทศคะ
คือมันเกิดความเสียหายแน่นอนครับเพราะว่าประเด็นบางกอยเนี่ยคุณก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นประเด็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาติพันธุ์นะความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพี่น้องมันรอไม่ได้ครับคือเรารอไม่ได้วันนี้พี่น้องถูกดำเนินคดีทุกวันแล้วก็เมื่อวานนี้เยาวชนก็โดนดำเนินคดีสองคนซึ่งเป็นพี่น้องบางกอยนะครับทั้งปัญหาสุขภาพทั้งปัญหาที่ดินทำกินและหลายอย่างครับ ผมคิดว่าความเดือดร้อนแบบนี้หนักมากนะครับถ้านายกยังรอช้าแบบนี้ใครจะรับผิดชอบชีวิตของพี่น้องอะครับแล้วคดีก็ดำเนินการอยู่ใครจะรับผิดชอบอะครับ แล้ววันนี้พี่น้องก็มาอยู่วันนี้ยังไม่ได้คำตอบเลยนะครับผมคิดว่า ความเดือดร้อนน่ะมันขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลเห็นความมั่นคงความเป็นมนุษย์ของพี่น้องชาติพันธุ์หรือเปล่า หรือว่าความเดือดร้อนนี้รัฐบาลเห็นความมั่นคงของตัวเองเป็นหลักนะครับผมคิดว่าถ้าเจ็ดวันภายในเจ็ดวันนายกไม่เซ็นเนี่ย ผมคิดว่าประเด็นนี้มันจะลุกลามแน่นอนครับ
พี่บอยครับ แล้วได้มีการพูดคุยเรื่องพื้นที่การชุมนุมไหมครับ พื้นที่พื้นที่การชุมนุมได้มีการพูดคุยกันไหมครับ
ผมว่าพื้นที่พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของเราอยู่แล้วนะครับแล้วการที่เรามาใช้พื้นที่ตรงนี้เรามาอย่างสันตินะครับเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออาวุธเลยเป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเข้ามาสลายเราหรือมาตีเราเหมือนที่เราเห็นกันอยู่นะครับ
โอเคไหมครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอถ่าย paper
น้องนะครับต้องเข้าไป
เรียบร้อยแล้ว
นั่งจบ
อากาศไม่ร้อนนะครับ
คุณพัชระครับก็คือรู้ว่าหลังจากนี้เนี่ยก็รอคุณอนุชาออกมาแล้วก็ รับตัวร่างหนังสือนี้ไปเพื่อจะขอให้นายกเซ็น
ตอนนี้ตัวร่างหนังสืออยู่ที่ท่านแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่ท่านจะต้องออกมาชี้แจงเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องบางกลอยแต่ท่านต้องมาชี้แจงเรื่องมติครม.ในวันนี้ด้วยนะครับเพราะว่าในบางจุดเนี่ยถ้าเราฟังจากที่โฆษก ครม.เนี่ยได้มีการแถลงนะครับทางเพจไทยคู่ฟ้าเนี่ยก็จะพบว่ามีบางส่วนที่ไม่ตรงกับที่พวกเราได้ทำข้อมูลร่วมกันเมื่อวานนะครับเช่นเรื่องของการแก้ไขนะครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับป่าไม้พรบอุทยานพรบป่าชุมชนแล้วก็พรบสงวนสัตว์ป่าซึ่งอันนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเชิงนโยบายคือมันไม่ได้ตรงกับสิ่งที่พวกเราอ้างร่างไว้ซึ่งตอนนี้ทราบว่าทาง พีมูฟ เนี่ยก็คงจะหารือกันต่อไปถึงแนวทางแล้วก็ การยกระดับนะครับหลังจากที่ได้ฟังท่านอนุชานาคาสายเนี่ยได้มาชี้แจงแล้วเรื่องมติครม.ส่วนในเรื่องของบางกลอยเนี่ยครับก็คือตัวเอกสารตัวนี้จะเป็นตัวเอกสาร final ซึ่งเรายืนยันว่าเราจะไม่แก้ตัวสัดส่วนของคณะกรรมการแล้วเรายืนยันว่านี่คือคณะกรรมการที่เราได้ผ่านการหารือกับพี่น้องนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้วซึ่งเราได้ขึ้นไปที่บางกลอยและเราก็ได้มีการหารือกับพี่น้องแล้วนี่คือสัดส่วนนะครับผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็นักวิชาการที่พี่น้องเนี่ยไว้ใจให้มาแก้ไขปัญหาเพราะว่าอย่าลืมว่าคณะกรรมการชุดนี้นะครับเป็นคณะกรรมการอิสระที่มีไว้เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็แก้ไขปัญหาไม่ใช่คณะกรรมการที่จะมาสร้างปัญหาเพิ่มแบบคณะกรรมการชุดเก่าครับ
ก็คิดว่าถ้าเป็นกรรมการชุดนี้จะลดความขัดแย้งระหว่าง ระหว่างทางในการแก้ปัญหาแล้วก็จะดูจะมีทางออกมากขึ้นเพราะว่าจะมีนักวิชาการที่เชี่ยวชาญมา
ครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศสดหน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับหลังจากที่กลุ่ม พีมูฟ ขยับเคลื่อนเข้ามาประชิดใกล้ทำเนียบรัฐบาลเพื่อยื่นข้อเรียกร้องแล้วก็ติดตามข้อเรียกร้องเอ่อที่ทางกลุ่มได้มีการเรียกร้องมาตลอดสองสัปดาห์ของการเคลื่อนไหวที่ผ่านมานะครับวันนี้สองประเด็นหลักที่ทางกลุ่ม พีมูฟ แจ้งเมื่อสักครู่นี้คือการลงนามของนายกรัฐมนตรีในร่างพระราชบัญญัติ ชาติพันธุ์ซึ่งถูกรัฐสภาตีความว่าเป็นร่างที่เกี่ยวกับการเงินเมื่อเป็นร่างพระราชบัญญัติร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับจะต้องให้นายกรัฐมนตรีเซ็นรับรองก่อนที่จะเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภานะครับ แล้วก็เรื่องที่สองคือการตั้งคณะกรรมการแก้ปัญหาบางกลอยแล้วก็เร่งรัดให้มีการประชุมภายในเจ็ดวันซึ่งตอนนี้กำลังรอ อนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาให้คำตอบกับทาง กลุ่ม พีมูฟ นะครับ โดยที่วันนี้ก็จะมีการ พูดคุยเพื่อให้นายกรัฐมนตรีนั้นลงนามใน คำสั่งตั้งคณะกรรมการดังกล่าวและเร่งรัดให้มีการประชุมภายในเจ็ดวันนับจากที่มีการแต่งตั้งนะครับ เป็นคณะกรรมการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของปมปัญหาบางกลอยซึ่ง ก็เป็นเรื่องที่ มีปัญหากันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็วันนี้ทาง พีมูฟ เองก็เคลื่อนไหวให้ตั้งคณะกรรมการโดยที่
เป็นหนังสือคำสั่งไปถ่ายรูปหนังสือคำสั่ง
มีการร่างคำสั่งร่าง เขาเรียกว่าเป็นสัดส่วนคณะกรรมการตามที่
อ่า นะฮะก็
พีมูฟ ต้องการนะครับ
เป็นสัดส่วนคณะกรรมการเป็นเป็นร่างนะครับคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอิสระในการแก้ปัญหาพี่น้องบางกลอยที่
ครับวันนี้สองเรื่องที่ต้องติดตามอย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชม
แย้งเนื่องจากว่ากลุ่มเดิมเนี่ยมีนายวราวุฒิศิลปอาชาซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ขออนุญาตกลับกล้อง มาให้ดูนะครับ
เป็นประธานและกลุ่มบางกลอยมองว่าเป็น
สองเรื่องที่ต้องตามวันนี้ที่ทางกลุ่ม
องค์กรผู้
พีมูฟ
จะไม่นำพาทางออกมาสู่การแก้ปัญหา
เรียกร้องวันนี้ก็คือการ ตั้งคณะกรรมการแก้ไขปัญหาบางกลอยและเรื่องของการลงนามของนายกรัฐมนตรีในร่างพระราชบัญญัติ
เดี๋ยวนี้เราก็ติดตามนะครับเดี๋ยว ท่านอนุชานาคาศัยนะครับรัฐมนตรี
ชาติพันธุ์นะครับซึ่งถูกตีความว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการเงินดังนั้นต้องให้นายกรัฐมนตรีเซ็น
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจะ ออกมาชี้แจงของกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย ถึงมติครม.ในวันนี้นะครับที่มีการ
รับรอง ส่วนมติคณะรัฐมนตรีนั้นที่ออกมาแล้วก็
ข้อเสนอ การทำงานของพลเอกประวิตรเมื่อวานนี้ในที่ประชุมครม.นะครับว่าเป็นอย่างไรแล้ว
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงไปแล้วนะครับก็ปรากฏว่า ทางกลุ่มพีมูฟบอกว่าบางข้อนั้นไม่ตรงกับตามที่มีการเรียกร้องดังนั้นต้องติดตามกันต่อไปว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ของกลุ่มพีมูฟที่ปักหลักอยู่บริเวณเชิงสะพานชมัยมรุเชษจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
รวมถึงเรื่องของ บางกลอยที่ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมอดใจรอ เดี๋ยวคุณอนุชากำลังออกมา
ขอบคุณคุณผู้ชม ที่ติดตามในช่วงนี้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ